โอเค วันนี้เป้าหมายก็คือ Giganotosaurus ตัวเมียเวลสาม ตอนนี้กันอยู่ไหนเอ่ย
อยู่ ด้านนอก
นอนหน่อยมอสฝั่งไหน โอเค เดี๋ยวคีบก่อน โอเค มาใจแกน เดี๋ยวเราจะยิงทางด้านนี้ให้มันลอยติดหน้าผา โอเค ดึงตรงนี้ก่อน เดี๋ยวนะเราหันหลังให้ดีกว่า เราหันหลังดีกว่า โอเค ได้ปะ
โดนโดนอยู่โดนอยู่
ต่ำไปไหม มันมีสิทธิ์ มันมีสิทธิ์งาบปะล่ะ
มันมีสิทธิ์ปีนหินขึ้นมางาบอ่ะ
โอเค มุมนี้น่าจะโอเคอยู่ป่ะ เฮ้ย อย่าหนีดิพวก
ไปได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่างโง่ อย่างโง่ ไอชิบหาย
ไม่เป็นไรเลื่อนไม่ลด
แต่ลำบากกูนี่แหละ โอเค ยิงไปเลย โอเค ต่อเนื่อง ไหม ได้ใช่ไหมมุมนี้
ได้
เห็นหัวมันปะ
ไปข้างหน้า
โอเค ไม่ ไม่น่าจะดี เดี๋ยวให้มันติดอะไรสักอย่าง เดี๋ยวนะ เอาอย่างนี้ดีกว่า พอได้ปะ โอ้ ไปไหนอีก
มันเดินไม่นิ่งไง เฮ้ยเฮ้ยอย่าเล็งมาก
อ่ะ ทักทายระยะประชิด
เหี้ย เอาเอากูขึ้นเลย
มานี่ อาหารชั้นดี
เสียว
เอาเอาเอางาบเลย งาบเลย
ไอ้สัส
<laughs>
มันไม่งาม
งาบเลย งาบเลยเพ่ บินต่ำๆแล้ว
เอากูยิงโดนแรด
เอาชิบหาย <laughs> งาบเลย งาบเลย มานี่ อาหารชั้นดี เสียวไหมกัน
เดี๋ยวเลย ไอ้บ้า มันกระโดดได้ขึ้นมาทำเลย
มาเรามาทำความคุ้นเคยกันหน่อย ไอ้เหี้ยกูก็เสียวเหมือนกันนะเนี่ย โดนลำตัวทั้งเพใช่ไหมนะ ไม่ต้องนับแล้วเอาให้โดนเถอะ
เอ้า
โทษทีกูผิดเอง
กูยิงโดนปีกมึงไง
ไม่เป็นไรค่าสลบไม่ขึ้น
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ใจร้ายกับมันจัง โอ้ยนี่โดนปีกเต็มๆเลย ไดโนเสาร์กูหน้ามืดแล้ว
ล่วง
โอ้โทษที
ไอ้โจ
<laughs> ต่ำไป ชิบหาย
ตาย คงเกิดที่ไหน
ปกติมุมนั้นมันไม่น่าจะถึงอ่ะ
กลับมาเจอหน้า support เลย
เนี่ย พยายามกู้ศพให้ได้ก่อน
ดีที่มันไม่ง่าไปสามคนนะมึง